ครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้นิมนต์พระ ภิกษุสามรูปนะครับที่เดินธุดงค์ เพื่อสันติภาพในลาตินอเมริกานะครับ มีชุมชนชาวไทยมาร่วมที่ทำเนียบ มีการถวายอาหารเพลนะครับ แล้วมีพิธีการทางศาสนาเล็กน้อยเป็นขวัญกำลังใจให้กับ คนไทยที่นี่นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยผมได้กราบ นิมนต์ท่านนะครับว่า ในเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางมหาวิทยาลัย เซนต์โทมัสที่โคลัมเบียได้เชิญสถานทูต ไป ทำรถโชว์นะครับผมก็เลยนิมนต์ ภิกษุทั้งสามรูปนะครับว่า หากเป็นไปได้อยากจะขอนิมนต์ท่านนะครับไป เผยแพร่ พุทธศาสนาเพราะว่าโรดโชว์อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น comprehensive roadshow พอสมควร พูดได้ทุกเรื่องนะฮะความสัมพันธ์เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม อาหาร ซึ่ง ผมคิดว่า ไปกับพระเนี่ยนะครับน่าจะได้ผลดีทีนี้ผมก็อยู่ในระหว่างการที่ทาบทาม ผู้ที่สนใจในประเทศไทยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ ภาค วัฒนธรรมต่างๆนะครับเพื่อรวมทั้งภาครัฐด้วยนะครับ จะลองทาบทามดูว่า ในช่วงนี้ เดือนเมษายนซึ่งก็ประมาณอีก สามเดือนนะครับ จะมีใครว่าง หรือว่าสามารถเดินทาง ไปร่วมงานนี้ได้หรือเปล่านะครับก็เป็นสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ครับขณะนี้